สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับผ่าดวงเมืองปี 2566 โรคใหม่ร้ายกว่าโควิด นอสตราดามุสเมืองไทย ดาวย้ายใหญ่อิทธิพลดาวมฤตยูภาพรวมการเมืองปี 2565 ถึงปี 2566 ก็น่าจะยังยุ่งเหยิงอยู่ดูค่อนข้างมีหลายเรื่องเริ่มตั้งแต่ต้นปีมาเลยมีดาวย้ายใหญ่หลายดวงผมขอย้อนไปตั้งแต่ปี 2565 ดาวมฤตยูย้ายออกจากลัคนาเมืองราศีเมษออกไปเข้าพฤษภตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 และจะถอยหลังกลับมาในช่วงต้นธันวาคม 2565 อีกครั้งและจะอยู่ตรงนี้ไปอีกถึงช่วงต้นปี 2566 แล้วจะย้ายออกมาเลย การถอยหลังครั้งนี้จะส่งผลตั้งแต่ปลายปี 2565 เช่นการขัดแย้งวุ่นวายเห็นความขัดแย้งเยอะและการโจมตีซึ่งกันและกันเป็นช่วงที่เห็นเยอะมากอันนี้เป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูย้ายมาอยู่ในภพวินาศของบ้านเมืองน่าจะเกิดความผิดปกติระวังเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองน่าจะมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเหตุการณ์หนักได้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของบ้านเมืองจะเรียกว่าเป็นตุลาอาถรรพ์ก็ได้มีการนองเลือดมีการเปลี่ยนแปลง คำทำนายปี 2566 จากอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ ราหูทับภัยธรรมชาติสูญเสียราหูเราถือว่าเป็นบาปพระเคราะห์มาทับลัคนาเมืองและทับพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นถ้าใช้โหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ในการเตือนภัยที่เราเห็นบาปเคราะห์สององค์ขนาดใหญ่ทั้งสององค์นั้น ทั้งมฤตยูและราหูทับลัคนาเมือง พอเห็นภาพแบบนี้เป็นเครื่องเตือนภัยธรรมชาติ อาจจะมีได้หลายรูปแบบ การที่ราหูผ่านราศีเมษ เกิดเรื่องทุกครั้ง ราหูมีวัตตะวงเล็บความวนการหมุนการเวียนไป18 ปีท่านลองเอา 2565 ลบ 18 เท่ากับ 2547 ปีนั้นเกิดสึนามิที่สุมาตรา คนไทยเสียชีวิตหลายพันคนแต่ในคราวนี้มันน่าจะรุนแรงกว่าเดิม เพราะดาวที่มาทับมีถึง2ดวงคือดาวมฤตยูที่ถอยหลังออกมาในขณะที่ราหูโคจรอยู่ ราศีเมษเช่นกันเพราะฉะนั้น ดาวบาปพระเคราะห์เกิดมาทับพระอาทิตย์ จึงเกิดการสูญเสีย โดยเฉพาะอุบัติเหตุ อุบัติภัย สูญเสียประชาชนจำนวนมาก และบุคคลสำคัญ เพราะฉะนั้นน่ะ รอจังหวะที่ราหูพ้นออกไป ภาวนาให้พ้นออกไปโดยเร็ว ก็แล้วกันนะ วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ความคืบหน้าสินแสเข่งเตือน โลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลก หลัง 17 ตุลาคม เดือนวิปโยค สินแสเข่ง ดวงจีนห่วงจุ้ยพันล้าน ออกโรงเตือน โลกกำลังเจอมหันตภัยพิบัติโลก หลัง 17 ตุลาคมเดือนวิปโยคเผยดวงเมืองในช่วงกันยายนถึงตุลาคมนี้ เพราะเป็นช่วงมรสุมที่อาจจะมีผลร้ายแรง ผลกระทบต่อดวงเมือง ตลอดจนถึงดวงโลก สายมูต้องอ่านโพสต์นี้ วัดดวงวัดใจกันตรงนี้ ดวงเมืองในช่วงกันยายนถึงตุลาคม เพราะเป็นช่วงมรสุมที่อาจจะมีผลรุนแรงกระทบต่อดวงเมืองตลอดจนถึงดวงโลก ทำเอาสายมูแชร์กันสนั่นหวั่นไหว หลังสินแสเข่ง สินแสคนดัง ออกโรงเตือนดังๆ อีกครั้ง โดยคำเตือนในครั้งนี้ทางสินแสเข่งดวงจีนห่วงจุ้ยพันล้าน ระบุว่าโลกกำลังเจอมหันตภัย ภัยพิบัติโลกหลัง 17 ตุลาคม เพราะตกราศีแตกแยก มีการพลัดพรากตายจาก หลังราศีดาวราหูเคลื่อน หรือดาวมฤตยู เพราะดาวอุบาท ดาวแห่งอุปสรรค อาจทำลายโลกดวงนี้ ดวงเมืองในช่วงระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ เพราะเป็นช่วงมรสุมที่อาจจะมีผลรุนแรงกระทบต่อดวงเมือง ตลอดจนถึงดวงโลก ทั้งอุทกภัย ภัยพิบัติ เพลิงไหม้ และสงคราม แม้ในประเทศไทย ภัยจากการกระทำของรัฐบาลที่มีผลจะทำให้กลายเป็นภัยต่อรัฐบาล ความวุ่นวาย เศรษฐกิจที่รุนแรงต่อประเทศ เพราะประเทศรอที่จะเจอมรสุมหนัก หากระวังได้ความรุนแรงผ่านพ้น ประเทศไทยต้องประคองตนเองให้รอด สำหรับการย้ายของดาวราหูในครั้งนี้ เป็นวันที่สร้างความแตกแยกพลัดพรากและตายจากที่จะส่งผลให้ดวงเมืองและดวงโลกอาจจะมีผลต่อดวงชะตาของมนุษย์ แต่ดวงชะตาของมนุษย์นั้นมีโอกาสที่จะกราบไหว้หรือขอพรราหูได้ ความคืบหน้า หมอปลายเตือน 5 เดือนเกิด ปังทุกเรื่องพร้อมเรื่องใหญ่ เศรษฐกิจและการเมือง เมื่อไม่นานมานี้หมอปลายพรายกระซิบได้มาออกรายการรู้หน้าไม่รู้ใคร ซึ่งมีการเปิดดวงครึ่งปีหลังของประเทศไทย โดยได้ระบุว่าเศรษฐกิจอย่างแรกคืออยากให้ป้องกันในเรื่องของเศรษฐกิจก่อน เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมันกำลังจะเริ่มคุกรุ่นแล้ว เดี๋ยวจะมีเรื่องของต่างชาติเข้ามา เขาจะเข้ามาสร้างความกลัวให้กับคนในประเทศและนอกประเทศอีก อันนี้น่ะก็อยากให้ระวังไว้เยอะๆ การเมืองเหนื่อย นายกอาจจะเดินเหินไม่คล่องมาก มีคนต้องเกาะหน่อย ยังต้องลุ้นอีกพักหนึ่งเลย น่าจะก่อนถึงปีหน้า น่าจะต้องสู้กันอีก เพื่อให้เขากลับไปพักก่อน เรื่องของวงการบันเทิงในประเทศไทยดีกว่าช่วงโควิดมาก แล้วก็มีหลายๆคนที่ผลิตของตัวเองขึ้นมาแล้วรวยปังๆเลย ทั้งเครื่องสำอางของกินของเย็นไอศครีม ของเย็นนั้นคู่รักในวงการจะมีเลิกกันเพิ่มอีก เปิด 5 อันดับเดือนเกิด อยากได้อะไร มูอะไรปังทุกเรื่อง อันดับที่ 1 มกราคม อันดับที่ 2 พฤษภาคม อันดับที่ 3 มิถุนายน อันดับที่ 4 พฤศจิกายน อันดับที่ 5 ธันวาคม คำทำนายล่าสุด โหรฟองสนานฟันฉับรัฐบาลชุดใหม่ พูดถึงฝ่ายค้านยิ่งขนลุก ไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนานจมละจันทร์ถึงการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ เคยพูดถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ทั้งนี้โหรฟองสนานยังได้เคยทำนายในเรื่องของฝ่ายค้านเอาไว้ด้วย ซึ่งฟังคำทำนายแล้วทำเอาขนลุกกันเลยทีเดียว โหรฟองสนานเผยว่าตอนนี้บ้านเมืองของเรานั้นยังไปได้ แต่การเมืองค่อนข้างจะยุ่งเหยิงพอสมควร มีอารมณ์กันเยอะมาก ในเรื่องของการเมืองกระทบอารมณ์กันมาก อาจจะมีการใช้อารมณ์ มีเรื่องวุ่นวายกัน เช่นการประท้วงกัน แต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เอง ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล จะตั้งฝ่ายค้าน รอดูนิดนึง เพราะตอนนี้น่ะ จิตใจคนไทยจากดวงเมืองเขาเรียกว่าตนุเศษ เดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลายเริ่มประมาณ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ช็อตที่ 2 จะเป็น 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป และเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมาก ที่ต้องรีบทำก็คือ 21 เมษายน 2567 วันเกิดของเมือง ถึงวันเกิดเมืองปี 2568 1 ปีที่เมืองเรานั้นมีโอกาสทองต้องรีบทำในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเพราะดาวใหญ่ให้คุณหมด ดาวร้ายหลบมุม ดาวประจำชีพเมืองเป็นสี ตกภูมิสุข โอกาสทองของพวกเรา ย้อนคำทำนายหมอปลายแพรกระซิบ เคยเตือนให้ระวังให้ดีเดือนตุลาคม รุนแรงที่สุดของปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหมอปลายแพรกระซิบ อีกหนึ่งหมอดูคนดังของประเทศไทย ได้เปิดคำทำนายผ่านทางรายการแฉ ช่วงหนึ่งระบุถึงสถานการณ์เน้นย้ำว่า ปีนี้น้ำจะเยอะถึงเดือนพฤศจิกายน แล้วจะดีขึ้น จากนั้นต้นปีหน้า ปี 2567 ก็แห้งแล้งอีก ช่วงนี้น้ำค่อนข้างรุนแรง มีเรื่องของเขื่อนที่อันตราย เขื่อนหรือที่เก็บน้ำที่มีปูนกั้นแถวแถวเกือบอีสาน ทั้งนี้เดือนตุลาคมถือว่าเป็นเดือนที่แรงมาก อย่างที่บอกตั้งแต่บวชปีนี้น่ะ คือปีกระต่ายไฟ จะมีเรื่องของไฟ การยิง มีควัน มีอะไรปะทุ และมีเรื่องที่ทำให้ประชาชนเครียด ให้ตกใจพอสมควร แต่เดือนตุลาคมที่เหลืออยู่ ต้องไหว้พระราหูให้ดี เพราะเกี่ยวกับผลในเรื่องของน้ำ เรื่องของการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากิน ทั้งดวงเมือง ดวงประเทศ พระราหูเข้ามาครั้งนี้ การจัดการจะมีปัญหา เรื่องคนมีสีก็มีปัญหาเยอะ เดี๋ยวจะเจอเรื่องของคนใส่ฟอร์มสีส้ม จะมาร้อนแรงอีก พระเช้าๆมาแรงอีก พฤศจิกายนหนักกว่าเดิม เรื่องของพระราหู ย้ายครั้งใหญ่ จะมีเอฟเฟกต์กับหลายอย่าง ถ้าไหว้ดีท่านเมตตา คนที่ชอบมูจะยิ่งมูได้มากกว่าเดิม ยิ่งมูทางฮินดูน่ะจะดีมาก ประกอบกับสวดมนต์โดยเฉพาะบทยอดพระกันกับบทกรณียะเมตสูตร ทุกอย่างจะขึ้นเหมือนยกพานขึ้นเหนือกว่าคนอื่น นอกจากนี้ประมาณไม่เกิน 20 ตุลาคมนี้ จะมีเหมือนภูเขาไฟของเราไม่ค่อยเห็น จะมีรอยเลื่อน รอยแยกเกิดขึ้นต้องระวัง ที่เห็นเป็นเทือกเขาเก่า เป็นน้ำ และน้ำลดมาก่อน น่าจะทางอีสานฝั่งเหนือจะมีรอยร้าวขยับหนักๆเลย เดือนพฤศจิกายน